โอเค นี่เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับผมกับซีรีส์ Far Cry นะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมมีความรู้เกี่ยวกับซีรีส์ Far Cry อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าภาค 4 ดีมาก แต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นภาค 4 ผมข้ามมาภาค 5 เลย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำไมผมถึงอยากจะเล่นภาคนี้ เพราะว่าเนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อลัทธิอะไรพวกนี้ด้วย แล้วผมว่ามันน่าสนใจอะไอ้พวกแบบว่าลัทธิอะไรเงี้ย อย่างที่ผ่านมาในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีลัทธิเกิดขึ้นมากมาย เราก็จะไม่เข้าใจหรอกคนที่เขาเชื่อนะในลัทธิต่างๆ แต่ว่าเกมนี้ก็เหมือนกันมันจะมีในส่วนของลัทธิแล้วก็มีคนงมงายอะไรเงี้ย คือผมว่ามันน่าจะอินอยู่ ไปลองดู นี่เลือกเล่นเป็นผู้ชายผู้หญิงได้นะครับเราตัวละครผู้ชายอะไรกันเนาะ เราได้อินไป confirm
Montana.
มอนทานา
Big sky country.
เมือ
The treasure state.
ง Big Sky เมืองท้องฟ้าเปิด โล่งเสรีปะ
People got a lot of names for it.
ถ้าจะแปลเป็นไทย
I just
ฉันเรียก มันว่าบ้านนะ
call it home.
วิภาพสวยมาก
Lived here my whole life. Still amazed at how beautiful it is.
ฉัน อยู่ที่นี่มานานที่นี่สวยมาก
Maybe that's what blinded us to how ugly the people
โอ้ เหมือนเป็นสัมภาษณ์คนแต่ละคนปะ
Good day to you, brother.
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเหรอ
You don't understand. No one took these groups seriously.
ไม่เข้าใจว่ามันมีกลุ่มนี้ขึ้นมาได้ไง
They were different.
ทุกอย่างมันแตกต่างไป
Religious. Militant. It was a goddamn cult.
มันเป็นเหมือนลัทธิ
They started buying up every farm for miles.
โอ
Then the radio station.
้ อุ้ยเป็น ลัทธิเหมือนอยู่ในโบสถ์อะไรเงี้ย
Not long after that, they even had the fucking cops.
Their own sovereign religious state. Built right here. Under our noses.
Ain't no one coming to help us. The government can't do shit.
คือแบบรัฐบาลอะไรก็ช่วยไม่ได้เลย
We're on our own.
ไม่มีใครช่วยได้ตั้งแต่ลัทธินี้ขึ้นมามันก็ครอบครองทุก อย่างอะไรเงี้ยนะ
People don't want to believe groups like this exist.
People are scared, man.
ทุกคนไม่ได้เชื่อแต่ทุกคนแบบกลัวตกอยู่ในความกลัวเหมือนโดนครอบงำอะไรเงี้ย
Some will betray us.
นี่ไงเจ้าพ่อลัทธิคนนี้
We don't know what he's capable of. Who? Their leader.
Joseph C.
โจเซฟ ซีดนะ
They call him the Father.
ทุกคนเรียกเขาว่า
Those in the outside world are blind.
หลวงพ่อ
Do not believe.
Father ในนี้น่าจะแปลว่าหลวงพ่อนะ
They have no faith.
วิ
But I will make them see.
ขนลุก เฮ้ย ถ้าใครไม่เชื่อนี่คือควักลูกตาเลยเหรอ จะหลอนเกินไปหรือเปล่า แล้วใครไปถ่ายแอบถ่ายวะน่ะ
Hey, rookie. Rookie.
เฮ้ยไอเด็กใหม่
Wasting your time. There's no signal out here.
โอ้โหเราเป็นเด็กใหม่เหรอที่ต้องมา กับไอ้นี่เหรอ
Crossing over the Henbane now.
เฮ้ยมีรูปปั้น ด้วย
Oh, fuck, there he is.
Crazy motherfucker.
โคตรบ้าเลยอ่ะพระเจ้า
Officially in Peggy country.
เพกกี้คันที่ตอนนี้เราอยู่เพกกี้คันที่แล้ว
How much longer? Just long enough for you to change your mind.
อีกไกลแค่ไหน ไกลพอที่ นายจะเปลี่ยนใจได้
So we can turn this bird around.
เราสามารถบินกลับไปได้นะ
You want me to ignore a federal warrant, Sheriff? No, sir.
เฮ้ย
I want you to understand the reality of this situation. Joseph Seed, he's not a man to be fucked with. We've had run-ins with him before.
โจเซฟซีนี่เขา
They haven't always gone our way.
ไม่ใช่คนที่เราจะเข้าไปยุ่งได้นะครับ
Just sometimes
แปลประมาณนั้น
it's best to leave well enough alone.
ทางที่ดีคือ เราแบบว่า
Yeah, well,
<laughs> อย่าไปยุ่งดีกว่า
we have laws for a reason, Sheriff. And Joseph Seed's gonna learn that.
โจเซฟซีต้องได้รับบทเรียนเว้ย เหมือนมีหมายจับนะครับต้องไปจับโจเซฟ
Pratt,
ซีดก็คือเจ้าพ่อลัทธินะ
open a comm with dispatch.
คนนั้น
White Horse to dispatch, over. We're approaching the compound, Nancy. Over.
เสียงในสายคือแนนซี่
We are, unfortunately, still trying to talk some sense in our friend, the Marshal. Over.
โชคดีฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก
10-4, over and out.
Maybe we should have brought Nancy along with us instead of the Probie. These Peggies wouldn't fuck with her.
Pratt. Why do you keep calling them Peggies? Project at Eden's Gate, PEG, Peggies is what the locals call them.
เขาเรียกรหัส
You know, they started off harmless enough a few years back, but now they are armed to the teeth.
ภารกิจนี้ ว่า PEG PEG
Yeah, they're looking for a fight. Are you scared, Sheriff?
กลัวเหรอท่านนายอำเภอ
We're here. Compound's just below.
เฮ้ยนายอำเภอกลัวอยู่แล้วใครก็ต้องกลัวหรือเปล่าวะ โอ้โหดู
Oh my.
มันไม่น่าเข้าไปเลยนะ
This is a bad idea.
นี่เป็นไอเดียที่ไม่ดี
Last chance, Marshal.
เลยอ่ะโอกาสสุดท้ายแล้วครับผู้หมวด เราจะเข้าไปจริงๆเหรอ <laughs> ถามย้ำเราจะเข้าไป
We're going in. Set her down.
โอ้โหยืนยันนะครับ ลงจอดได้เลยแพ ท
Roger that.
โอ้โห ยืนยันจะเข้าครับ อันนี้คือนายอำเภอนี่เตือนแล้วนะ แต่ว่าหมายจับของแบบว่าผู้พันปะเหมือนผู้พัน
Dispatch,
คนนี้
you still there?
เขาบอกว่าต้องเข้าไปนะครับ ต้องเอา หมายจับไปจับ
You don't hear from us in 15 minutes, send in everyone.
ให้ได้
Call the goddamn National Guard if you have to.
ถ้าแบบภายใน15นาทีไม่มีการติดต่อนี่คือไอ้นี่เลยนะ
Over.
อันนี้เหมือนสั่งเสียเลยวะ
Now listen up. Three rules. Stick close.
ฟังนะ
Keep your guns in your holsters, and let me do the talking.
มีกฎอยู่3 ข้อ โอ
Got it?
้
Got it. Rookie!
ไอเด็กใหม่
All right, everyone. Stay sharp.
ทุกคน โอ้
Let's go!
ไป ดูแลตัวเองด้วย เราไปได้แล้ว คือแบบกดก็คือห้ามไป ยุ่งไปคุยอะไรเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
You'll be in the church.
อุ้ยภาพมุม มองบุคคลที่หนึ่ง
Stick close.
ไปที่โบสถ์นะครับ
Eyes open. These folks can spook easily.
โหภาพสวยสัตว์
Stay loose, huh?
What are they doing here? Be calm.
ภาพสวยสัตว์
Stay calm, everyone.
โอ้โห เฮ้ยพี่
Go about your business. This doesn't concern you.
ทำไม ไม้กระบองพี่ทะลุ
He's fine, Hudson.
นะครับเมื่อกี้ โอ้ยผมเดินไม่ทันละต้องเดินให้ทันพี่เขาก่อน
Just
You're wearing badges, aren't you?
Yeah, but they don't respect badges much in here.
โอ้ดูนี่คือสมุนสาวกเขาเหรอ
You solved with a bullet, Marshal.
เขามีอาวุธติดทุกคนเลยนะ เรียกได้ว่าติดอาวุธทุกคนเลยนะ เฮ้ยมีเสียงสวดมนต์ว่ะมาจากโบสถ์ปะ เฮ้ยพี่ถุยน้ำลายต่อยหน้าแม่ง มาในถิ่นเขายังจะห้าวอีกมีหมาด้วย พี่จะปล่อยหมามานะครับ โอ้โห หมาตัวอย่างเบิ้ม ไปก่อนครับ ไปครับหมาเห่า เสียงเกมดังไปไหม เสียงเกมดังไปบอกได้นะครับ เอาไงดีครับ เข้าไปเลยเหรอ
Whoa, Marshal.
โอ้โหมีเขียนอะไรเต็มประตู หมดแล้ว
We do this, we do it my way. Quietly. You got it?
Fine.
Hudson on the door. Watch our backs. Don't let any of these people get in. Rookie, on me. And you,
เด็กใหม่ตามมา
just try not to do anything stupid.
เล่นนายอ่ะอย่าทำอะไรบ้า
Relax, Sheriff.
ๆหรือแหลก ครับท่านอำเภอท่านนายอำเภอ
You're about to get your name in the paper.
ไป
You'll be fine.
นายจะปลอดภัย ครับเจ๊
Something is coming.
บางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา
You can feel it, can you?
พวกเจ้ารู้สึก ได้
They are creeping toward the edge.
ใช่หรือไม่
And there will be a reckoning. That is why we started the project. Because we know what happens next. They will come. They will try to take from us, take our guns, take our freedom,
เขาจะมาเอาปืนพวกเราไป เอา
take our faith.
ความอิสระพวกเรา ไป
We will not let them.
เอาความศรัทธาของเรา ไป
Sheriff, come on. Hold on, Marshal.
We will not let their greed or their immorality or their depravity hurt us anymore.
Sheriff.
There will be no more suffering.
Do not pull that trigger. Remain
No, fuck this. Joseph Seed!
โจเซฟซีด
I have a warrant issued for your arrest
มีหมาย สารให้มาจับนายนะ
on the suspicion of kidnapping with the intent to harm. Now, I want you to step forward
อยากให้นาย ก้าวมาข้างหน้าแล้วก็ยกมือขึ้นซะ
and keep your hands where I can see them.
Here they are, the locusts in our garden. See, they've come for me.
สาวก แม่งมีแต่คนเถื่อนๆทั้งนั้นเลยดูดิ
They've come to take me away from you.
น้ำไม่อาบเลยหรือเปล่า นะ
They've come to destroy all that we built.
พวกเขามาเพื่อจะทำลายทุกสิ่งของเรา เอาปืนลงเอาปืนลง
We knew this moment would come.
พวกเรารู้ว่าเหตุการณ์นี้มันต้อง
We've prepared for it.
เกิดขึ้น พวกเราเตรียมรับมือไว้แล้ว
Go.
ไป
Go.
แค่ปล่อยไป
God will not let them take me.
พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้พวกเขาตัวฉันไปหรอก
I saw when the Lamb opened the first seal, and I heard, as it were the noise of thunder, one of the four beasts say,
ได้ยินเสียงของพายุ
"Come and see."
Forward.
เดินมาข้างหน้า
And I saw.
และฉันเห็น
And behold, it was a white horse,
อัศวินม้าขาว เห็นม้าขาว
and hell followed with him.
Rookie, cuff this son of a bitch.
เด็กไหม จับไอเชียนี่ซะ ได้เลยครับ
God will not let you take me.
พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้นายเอาตัวฉันไปหรอก
Rook, put the cuffs on him.
ได้ นี่รอบนี้กูใส่ รอบนี้กู ใส่
Sometimes the best thing to do is to walk away.
Ubisoft Present จับแล้วครับ
Let's go.
เรียบร้อย เอาตัวไปเลย เราต้องพาเขาไปที่เฮลิคอปเตอร์นะครับ มาแล้วได้ตัวมาแล้ว
Marshal, take point. We're going right.
เฮ้ยเชี่ยมึงจะดูดี สาวกมันเต็มไปหมด
Path, rookie.
เดินบนเส้นทางนะไอเด็กใหม่ ได้เลยครับ ไอ้เหี้ยมันจะปล่อยให้จับตัวหัวหน้าลัทธิมันไปจริงๆหรอ
Back up! Back up!
ถอยไปถอยไป เฮ้ยอย่าไปทำเขาดิเดี๋ยวเขาโกรธ
Everyone, keep back!
ทุกคนถอยหลังไป เหมือนเราไปขโมยศรัทธาเขามานะครับ อะไรประมาณนั้น
Federal Marshal, I'm ordering you to stand back.
เฮ้ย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 มีปลาหินแล้วมีปลาหินแล้ว เฮ้ย อันนี้เหมือนเครื่องจะขึ้น สตาร์ทเครื่องแล้ว เฮ้ยมีคนมาก่อเครื่องบินด้วยก่อเฮลิคอปเตอร์ด้วย ไอ้เชี่ยมันไม่ปล่อยให้เอาหัวหน้าลัทธิมันอุ้ยยิงเลยเหรอ โอ้โห วุ่นวายสัสๆแล้วแม่งเกาะเครื่องบินขึ้นมาอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โหเลือดสาด เชี่ยมันมีคนเอาตัวไป ใส่ใบพัดด้วยน่ะเลือดกระจายออกมาเลยเครื่องบินตก เรียบร้อย Far Cry 5นี่คือแนนซี่เองทุกอย่างโอเคไหม เสียงจากวิทยุใช่ไหมแนนซี่ ได้โปรดอยู่ที่นั่นหรือเปล่า พวกนายอยู่นั่นหรือเปล่า นายอำเภอ เฮ้ยมีเสียงเพลงด้วย อยู่นั่นหรือเปล่า เฮ้ย มึงร้องเพลงเฉย
A wretch like me.
อยู่นั่นหรือเปล่า มีใครได้ยินหรือเปล่าได้โปรด
I told you that God wouldn't let you take me.
บอก แล้ว ว่าพระเจ้าจะไม่ให้นายจับตัวฉันไป ได้โปรดฉันอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Dispatch?
เฮ้ย
Everything is just fine here.
ทุกอย่าง ปลอดภัยที่นี่ ไม่ต้องโทร ไม่ต้องเรียกหาใครแล้วนะ ได้เลยหลวงพ่อเฮ้ย แม้แต่สาย แม้แต่ไอ้นี่ โอเปอเรเตอร์ก็ยังเป็นสาวกของ ไอ้นี่เหรอ
God has kept you under the shadow of his wings.
เชี่ย
Everything is unfolding according to God's plan.
นี่เครื่องบินมันกลับหัวอยู่นะใช่ไหม
I am still here with you.
มันเป็นบัญชาการของพระเจ้า
First seal has been broken. The collapse has begun. And we will take what we need.
โอ้โห
We will preserve what we have. And we will kill all those who stand in our way.
ถ้าใครขัดขวางก็คือฆ่าทิ้ง
And these, the harbingers of doom, will see the truth.
เราต้องออกไปจากที่นี่
We gotta get out of here.
เฮ้ย เฮ้ยมันจะฆ่าหรือเปล่าเนี่ย No เฮ้ยมันโอ้โหเชี่ยละ มันลากผู้หญิงไปแล้ว มึงไม่ต้องเรียกหาพระเจ้าหรอกตอนเนี้ยพระเจ้าช่วยมึงไม่ได้หรอกเอางี้ด้วย ไอ้นั่นแม่งเหมือนเป็นพระเจ้าที่แท้จริงเลยไอ้สัตว์ ใครก็ต้องเชื่อมัน ชิบหายแล้วดึงไม่ออก นะครับ ออก เครื่องบินจะระเบิดอยู่แล้วไอ้เหี้ยมีเสียงปืนด้วย วิ่งสิครับรออะไร ไป ไปโอ้ยโอ้ยโดนยิง ไปก่อนไม่รู้จะไปทางไหนแต่ไปก่อนตามเส้นทางนี้แหละ คิดว่าน่าจะเป็นทางหนีเลี้ยวซ้าย ไป วิ่งวิ่งวิ่งมีหิ่งห้อยด้วย มีกระท่อมตรงนั้นนะ หลบได้ไหมหลบในกระท่อม อะไรอะ detection meter อ๋อ ถ้าแบบว่าศัตรูเห็นเราก็จะมีแบบว่า detection meter ขึ้นด้วย When close enough and undertake อ๋อเข้าไปใกล้ๆนี่เราสามารถ take down ได้นะครับ stealth mode stealth mode ไหน stealth ยังไง
Wait enough year,
นั่งวะ
project will be in good shape for whatever comes next.
กด C เรา stealth เข้าไปครับ
I found him. I found Matthew.
อันนี้อะไร อ่ะ
It's bad.
หยิบอะไรอ่ะ
They ambushed him. He's dead.
อุ้ยได้ วุธเฉย
We need to find those sinners. Head for the lumber mill. I'll be waiting.
มันอยู่คนเดียวปะ
I need some help up here.
มันคุยวิทยุ อยู่
The sinners could be anywhere.
นี่ไงสัตว์ ลูดอุ้ย ย้ายศพได้ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้เปลี่ยนอาวุธ โอเค นักกระสุนปืนเฮ้ยนี่มีปืนด้วย นั้นน่าจะลุกได้ละ ปืนเก็บไม่ได้นะครับอันนี้ มีเสียงคนอยู่นะ ข้างในมีปืนเอ้ยมีท่อ เราเข้ามาหลบในนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่า เมาส์ไวปะผมว่าเมาส์ไวอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอปรับเมาส์นิดนึง ปรับเมาส์ยังไงวะ Look sensitive เหรอ น่าจะอันนี้นะ Look sensitive เมาส์ไวอยู่ อ่ะแบบนี้น่าจะพอได้ปะจะได้ไม่เวียนหัว รูทของในกระสุนปืน9อุ้ยมีไม้เบสบอล ตอนนี้มีอาวุธอะไรบ้าง อุ้ย ไม้เบสบอลน่าจะดีกว่านะน่าดีกว่าไอ้ท่อ แบบอันนั้นปะ ตะเกียงเก็บได้ไหม ไม่น่าได้แล้วน่าจะต้องออกไป เฮ้ย เชี่ยทำไมกูตกลงมาข้างล่างเนี่ยออกไปไงเนี่ย หลบไปก่อน อะไรอ่ะ ไม้ปกติไม้นี้ดีกว่า กูจะไปตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย เมื่อกี้มันขึ้นให้หยิบอะไรอ่ะ อาจจะมีกล่องให้รูทแถวนี้ มันมืดจังวะ รูทอะไรไม่ได้เลย มีเสียงคนคุยกันอยู่ ปืนดีกว่า เราต้องไปตรงไหนวะ มันไม่ได้บอกเราเลยนะว่าไปตรงไหนอาจจะต้องลงข้างล่างไปก่อนวะ เดินตามเส้นทางไป มีน้ำไหลแล้ว อุ้ยตรงนั้นมีแสงไฟตามแสงไฟไปดีกว่า หิ่งห้อยเต็มเลยอะ เนี่ยตรงนั้นมีเผาไฟอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นสาวกมันทั้งหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
Hello? Anyone hearing me?
มีใครได้ยินไหม
It's Burke.
นี่เบิร์ก
Hello?
เบิร์กคือใครวะ
I see a trailer nearby. It's next to a long bridge.
โอเค เหมือนเราจะต้องไปตรงนั้นนะ ไปหาผู้พันที่กระท่อม
If anyone's still alive.
ไปหาผู้หมวดผู้กองผู้พันที่กระท่อมแต่ตรงนั้นมีคนนะ อุ้ย เชี่ยอันนี้คือมันเห็นเหรอ หรือว่าเรา mark เหมือนเป็นการ mark ป่ะ ว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงก่อนไหม เราจะไปปะทะมันจริงๆเหรอ ยิงหัวมันตายปะนัดเดียวอะไรเงี้ย ว่าไม่น่าจะได้นะเอาจริงแล้วอะ มันจะแตกตื่นแล้วมันจะมากันหมดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าลองได้วะ ขอแบบหัวแม่นนัดหนึ่ง เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็น เราจะสเตลไปฟาดมันครับ เข้าข้างหลัง เฮ้ย ไอเชี่ยมันเรียกเพื่อนคุยแล้วไปแล้วสัตว์ เยอะเยอะ ไอเหี้ยเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ชิบหายแล้วครูวิ่งดิรออะไรอะ ขึ้นสะพานขึ้นสะพาน ไปแล้วครูไม่สน สวยงาม มาถึงแล้วมาถึงแล้ว อะไรอะ
Oh, Jesus Christ.
พวกเดียวกัน
Rook,
เด็กใหม่ขอโทษด้วย
I'm sorry. I thought they got you. Come on. Come on.
มานี่มานี่
Come on. Check the room, Rook.
เราต้องตรวจสอบห้องตรงนี้ ไม่มีคน มีเขียนอะไรเต็มกำแพงไปหมดเลย
Oh, Jesus. I had no idea.
บ้าไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ
Fuck.
<laughs>
We're putting this whole family away. All of them.
ครับ
Fucking lunatics.
อันนี้คือภาพครอบครัวของมันเหรอ เชี่ย
We're gonna get out of this, rookie. First things first,
เฮ้ยมีอาวุธนะ
we gotta arm ourselves. Here.
โอเคเยี่ยมเลย
All right. Here's what we're gonna do. There's a road out there.
มันมา
We're gonna take it.
ตรงนั้นแล้ว
We're gonna head northeast. It's probably only a few hours back to Missoula. And then we're gonna come back here with a goddamn National Guard, and we're gonna take out the rest of these.
มาแล้วมันมาแล้ว โอเค เราต้อง ว่านะต้องฉากบูแล้วมันทุบกระจกเข้ามาแล้วเนี่ย โอเค ไอสัตว์ยิงไม่โดนเลย เมาส์ก็อย่างไวว่ะ โอเคยังแม่นอยู่ เฮ้ยอันนี้พวกเดียวกันนะครับอย่าไปยิง เมาส์ยังไวอยู่นะ เอ้าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มึงแตก เฮ้ย ผู้บาดลุกลุกลุก คุย มึงล้มอ่ะกูออกมาช่วยเนี่ย คุย แล้วมึงก็ออกไปทำหาอะไรไม่หลบอยู่ข้างในวะ ฮะ ไอ้ผู้กองแม่ง คุยจริงๆเลยสัตว์ยิง อาจจะต้องปล่อยให้มันล้มไป เออยิงจากข้างในนี่แหละอย่าออกไปข้างนอก แม่งมาอย่างเยอะเลย โอ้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  โอ้ย ยิงไม่พักเลยสัตว์ เออยิงถัง เอามึงล้มมึงแล้วเหรอเออยังวะยังไม่ล้มวะ เฮ้ยตรงนั้นมี เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะมันอยู่อีกอันนั้นที่หนึ่งอยู่อีกที่หนึ่งมาละมาละ เออ headshot ไปดิ สบายสบายบอกเลยชิว ชิว มีปืนกูได้หมดอ่ะกระสุนมีกี่นัดเนี่ยกระสุนเหลือน้อยด้วยออกไปบวกแม่งเลยสัตว์ ไปหลบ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  เฮ้ย control พันแผลพันแผล ขึ้นรถได้ไหม โอ้ยโอเคได้ครับได้ครับ เอามึงไม่รอกูมึงไม่รอกูอ่ะเออ ไอสัตว์เอ้ย โอเคโอเคไปผู้หมวด เฮ้ยคือเราออกมาข้างนอกเพื่อยิงได้โอเค นี่ไงนี่ไง เฮ้ยหลบกันหลบกันหลบกัน ได้ครับได้ครับผมจัดการเอง
You okay?
จัดการเอง
Back there. I'd be dead if it weren't for you.
เดือด ข้างหน้า
We gotta get back.
มีหรือเปล่า
Gotta be smart.
ข้างหลังตาม มา
We don't know who we can trust.
ไม่มี
Fucking Nancy.
<laughs> ขนาดแนนซี่
Oh no.
ยัง ตกเป็นสาวกเขาเลยเหรอ
Oh no. They got the
เฮ้ยข้างหน้าไอ้เหี้ยข้างหน้ามาแล้ว มาตั้งด่านรอเลยเนี่ย โอ้ย ยิงล้อยิงรถยิงรถรถระเบิด ยิงคนขับยิงคนขับ เออ อุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมันเยอะฮะ โอ้ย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  ยิงคนขับ เออ โอ้ยกูจะตายกูจะตาย
Hurry! Take him out!
ยิงโคตรยากเอ้ย ยิงไอ้คนขับรถเนี่ย ไอ้ชิบหายเอ้ยมึงจะยิงยังไงเนี่ยมึงขับรถยังไงของมึงวะ ฮะ กูยิงไม่ได้เลยเนี่ย เออเออนั่นไงไอ้สัตว์ ตายไป มันมาไอ้เหี้ยมันมาอย่างเยอะนี่โอ้เราต้องยิงคนขับรถว่ะ โอเคได้เลย มึงตามมาอีกไหม
Fucking plane? Don't you tell me they have fucking air support.
ฮะ มีเครื่องบินด้วยเหรอถามจริง มึงมีทุกอย่างเลยป่ะไอ้ลัทธิไอ้เนี่ย โอ้โห มันจัด ยิงมัน เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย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 สัตว์หลบกันหลบกันหลบกัน โอ้โห นี่ไงลงข้างทางไปชนแม่งเลยสัตว์เออดี สวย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  ได้อยู่ได้อยู่ ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย มีวัวด้วยวัววิ่งตัดหน้า นี่ไงเออเออโอ้ยนี่ยิงมันขับยิงมันขับ สวยสวย เริ่มมาก็เดือดแล้ว ไอ้บ้าเออไอ้บ้านี่มันเป็นพวกชอบความรุนแรงหรือไงวะมันก็ขับรถไปบ่นไป แต่สาวกแม่งเยอะจริง เฮ้ยมันมีปืนที่นี่ด้วยอ่ะ ไอสัตว์เอ้ยแปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้วกูจะตายกูจะตายแล้วอันเนี้ย อันนี้กูจะตาย ปืนยิงไม่ออกเออสวย โอ้โห รถตกถนนไปอีก โอ้โหจมน้ำ ผู้พันช่วยด้วย อยู่ในน้ำเลยเหรอเอาไอ้เหี้ยแม็กไปแล้วกูล่ะ แล้วกูล่ะ ว่ายน้ำขึ้นไป เออดี เอ้ย รอดไหม ต้องรอดอยู่แล้วแหละพระเอกตายมันก็ จบไปดิใช่ไหม เฮียสายตาพร่ามัว เฮ้ย มันยังค้นหาอยู่อ่ะเฮ้ย ถูกจับเหรอ เรียบร้อยครับ ไอ้ผู้พันเราถูกจับ แล้วนี่ใครอ่ะ